วันนี้คุณบอล
ไปถามโฆษกตรได้นะ
คุณบอลมาเข้าพบท่านวันนี้นะครับ เขาให้การยังไงบ้างครับ
ก็ตามที่เมื่อวานนี้เราได้ เชิญพยานที่เกี่ยวข้องในวันเกิดเหตุทั้งหมดเนี่ยมาให้ปากคำนะครับ ก็เพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการ ต่อไปครับ
เขาให้การยังไงบ้าง
อ๋อก็ยังสอบสวนปากคำอยู่
นี่เข้ามาในฐานะผู้ต้องหาหรือว่าผู้เกี่ยวข้อง
อ๋อก็เป็นพยานแล้วก็เป็นอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้เกี่ยวข้องที่เกิด
ผู้ให้ถ้อยคำ ครับ
นี่ทำไมต้องเอาเจ้าหน้าที่มาซ้ำในนี้ด้วยคะ
อะไรนะฮะ
พิมพ์ลายนิ้วมือด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มียืนยันได้ว่าไม่มีครับ
และต้องมีพนักงานสอบสวน
ก็ เดี๋ยวต้องสอบปากคำครับตอนนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับในการสอบปากคำเบื้องต้นก่อนครับ
เขาให้ความร่วมมือดี
ให้ความร่วมมือดีครับ
เขาให้การทาง
ก็ยังอยู่ในระหว่างสอบสวนอยู่ครับ
เราก็เลยจะไม่ตั้งข้อหาใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ฮะก็เราก็เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องพยานที่เกิดเหตุทั้งหมดนะฮะมาสอบสวนหาพยานหลักฐานแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ก็ถึง พยานหลักฐานถึงแค่ไหนอย่างไรเราก็ดำเนินการไปตามกฎหมายครับ
เข้ามากับใครคะ
เขาแจ้งความหรือว่าอะไรยังไงให้ปากคำบ้างหรือยัง
อ๋อตอนวันนี้ผู้เสียหายก็สามารถให้การได้แล้วฮะเราก็ส่งพนักงานสอบสวนไปสอบสวนปากคำแล้วครับ
เขาแจ้งความไหมครับ
ไม่ต้องแจ้งครับก็เหตุมันเกิดขึ้นมาแล้ว
ไม่แจ้งเพิ่มอะไรบ้างไหมครับ
ยังไม่มีฮะก็ยังข้อหาเหมือนเดิมครับ
เบื้องต้นคุณบอลให้การ
ยังอยู่ระหว่างสอบปากคำอยู่ นะครับเป็นพยานให้ในทางคดีครับผมก็ให้ความร่วมมือดีครับ
และที่เขาให้ถ้อยคำเนี่ยคือเขาได้พูดไหมครับว่าเขาเห็นเหตุการณ์หรือว่าไม่เห็นเหตุการณ์
อยู่ไม่ก็เดี๋ยวผมได้พยานหลักฐานยังไงเพิ่มเติมมาเดี๋ยวแจ้งให้ทราบครับ
อันนี้เขาไม่ใช่ยังไม่ใช่ผู้ต้องหา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ในฐานะ
มาทางผู้ให้ถ้อยคำนะพยานนะฮะที่เราออกหมายเรียกเชิญทุกคนนะครับ ทั้งพนักงานเสิร์ฟทั้ง ลูกค้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุครับ
ส่วน
แล้วก็กลุ่มดาราครับ
เรียกไหมครับ
ก็เราเรียกทุกคนนะครับ
แจ้งกันเรียบร้อย
ก็ออกหนังสือออกหมายเรียกไปแล้วครับ
เอาหมายเรียกทั้งหมดกี่คนครับ
ก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
ประมาณเราคร่าวๆครับผมครับ30 20
มันมีหลายคนอยู่หลายกลุ่มอะครับ
ครับ ก็แบ่งเป็นกี่กลุ่มครับ
เนี่ยก็อยากบอกมีกลุ่มอะไรนะลูก กลุ่มนักศึกษาที่ไปทานข้าวด้วยใช่ไหมฮะ กลุ่มดารากลุ่ม ผู้ที่พนักงานเสิร์ฟ ชั้นบนอะไรเงี้ยเราก็เรียกสอบทุกคนครับ
ดารานี่ก็คือทั้งหมดที่อยู่
ก็ทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ ก็มาให้ปากคำทั้งหมด
เขาติดต่อมาบ้างยังครับว่าจะมาบ้าง
ก็เราเพิ่งออกหมายเรียกไปนะฮะก็มีการติดต่อมาบ้าง นะครับโอเคนะครับ
ท่านขออนุญาตเข้าไปถ่ายได้ไหมครับ
อย่าเลยอย่าเลย
ข้างหลัง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรจริงๆเดี๋ยวเพิ่ง
ท่านคะกรณี
ไม่มีอะไร
เพจดังที่มีการแฉว่ามีทางเจ้าหน้าที่ไปเกี่ยวข้อง
ยังไม่มีเลยไม่มีไม่มีไม่มีหรอกไม่มี ไม่มี ไม่มีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเลย เดี๋ยวทางเรื่องรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวถามโฆษกตรแล้วกันนะ
มาช้า เรามีสามช่องค่ะสามช่อง
ยังไม่ได้เลยครับท่านครับไม่เลยครับ
ตรงนี้เลยครับ
เ
เดียวครับถอยหลังเลยครับท่านครับ
เดี๋ยว
ถอยหลังนะครับ
เดี๋ยวพี่
ต้องไปพบผู้จัดการ
อยากให้ท่าน วันนี้ค่ะที่เรา
ขอโทษก่อน ให้ผมทำงานหน่อย คือมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นทั้งหมด ถึงแค่ไหนอย่างไรเราก็ดำเนินการตามกฎหมายไม่มีผู้มีอิทธิพลใดทั้งสิ้นนะครับอย่างที่ท่าน ประวิตรแจ้งข่าวมานะครับ ไม่มีฮะเราดำเนินการทุกอย่างครับ
อย่างท่านผบ.ตรหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่นี่มีเน้นย้ำอะไรมาบ้างไหมครับ
ก็ให้ทำตามหน้าที่
ครับอย่างใครที่โทรมาหาท่านโดยตรง
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
เราทำอยู่
ไม่มีครับไม่มีครับ
ครับ
ครับ
ท่านครับคุณบอลพร้อมจะให้ข่าวนักข่าวไหมครับท่านครับ
น่าจะมีข่าวน่าจะ
เขาพร้อมที่ออกมาให้ข่าวใช่ไหมครับ
ก็ เดี๋ยวเราคุยกับเขาเอง
ครับแล้วท่านอีกนานไหมครับเสร็จ
อะไรนะ
อีกสอบปากคำ
สอบสวนอีก
ก็ไม่ทราบ
ใช่ค่ะเกิดว่าผู้สื่อข่าวเขาสัมภาษณ์เสร็จแล้วปุ๊บเขาไปเลยตรงนี้
ได้ไหมขออนุญาต
เขา
ขอสัมภาษณ์บอล
หน่อยค่ะไม่มากเท่าไหร่
อาจจะติดตามบทไว้ ก็ ผมว่าเดี๋ยวให้ผมลอง
ดูครับลองคุย
สอบสวนพยานหลักฐานให้ได้ก่อนอะไรก่อนดีกว่านะครับถึงว่า เขาจะแถลงข่าวหรือไม่แถลงข่าวเองอะไรเองเนี่ยผมว่ามัน ก็จะพูดคุยกับเขาอยู่ นักข่าวจะได้ไม่ต้อง มาตามแบบนี้ไงให้เขาแถลงข่าวในประเด็นที่เขาอยากจะ
ได้นักข่าวได้จับ
กล่าวใช่ไหมนักข่าวจะได้จับดีไหมครับ
ตอนไหนตอนวันนี้หรือวัน
ก็เดี๋ยวพยายามผมขอ ทำในสิ่งที่ผมต้องทำก่อน ได้ไหมครับน่าจะเร่งปิดคดีให้โดยเร็วอยู่
ท่านบอกให้เขามาให้สัมภาษณ์ก่อนแล้วค่อยสอบปากคำก็ได้
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันคนละแนวทางกัน
ท่านคะตอนนี้คืบหน้าทางคดีนี่มากน้อยแค่ไหนอะคะ
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานแค่นี้ฮะสอบพยานทุกปากทุกเกี่ยวข้องเนี่ย
ใกล้จะครบทุกกระบวนหรือยัง
ยัง
กำหนดกรอบระยะเวลาการสอบสวนไหมครับ
อันนี้ก็ต้องแทงเลยนะ
เข้าไปเลยครับเริ่มแล้ว
เยอะที่สุดละ